ที โอ เอ Wood Expert ขอเสนอ สาม ขั้นตอนเปลี่ยนผนังไม้ด้วยสีย้อมไม้ ที โอ เอ วู้ดสเตน สีย้อมไม้ ที โอ เอ วู้ดสเตน เป็นสีโปร่งแสงโชว์ลายไม้ มีทั้งชนิดเงา กึ่งเงา และด้าน ใช้ได้ทั้งงานผนัง ประตู วงกบ ราวระเบียง โดยคุณสมบัติของสีย้อมไม้ ที โอ เอ วู้ดสเตน ฟิล์มสีทนทานกว่า สอง เท่า และแห้งเร็วกว่า ห้า เท่า เมื่อเทียบกับสีย้อมไม้ทั่วไป จบงานเร็ว ยังป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดด และไม่ให้น้ำซึมเข้าสู่เนื้อไม้ได้อีกด้วย เรามาดูขั้นตอนการทำกันครับ ขั้นตอนแรก เตรียมพื้นผิวผนัง ใช้กระดาษทรายแห้ง ขัดแต่งพื้นผิวให้เรียบเนียน ขัดเอาเส้นไม้ออก แนะนำขัดด้วยกระดาษทราย ที โอ เอ ดี เอส ซี เบอร์ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยยี่สิบ จากนั้นอุดโป๊ปิดร่องไม้ รอยแตก ตำหนิต่างๆบนไม้ และหัวตะปูให้เรียบร้อย หลังจากอุดโป๊เรียบร้อยแล้ว ก็ขัดด้วยกระดาษทรายอีกรอบ เพื่อทำให้ผิวไม้เรียบเนียนเสมอกันมากที่สุด ขั้นตอนที่สอง รองพื้น เมื่อผิวผนังพร้อมแล้ว เราก็มาทารองพื้นด้วย ที โอ เอ Wood Preservative Plus ยารักษาเนื้อไม้ เพื่อเพิ่มการป้องกันเนื้อไม้ จากปลวก มอด เชื้อรากัดกินไม้ เพียงแค่ทาหนึ่งรอบเท่านั้น และรอให้สีแห้งสนิทประมาณ สามสิบ นาที เมื่อสีรองพื้นแห้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้กระดาษทรายขัดแต่งพื้นผิว เพื่อการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้น และเพื่อให้ได้พื้นผิวที่เรียบเนียนที่สุด แนะนำขัดด้วยกระดาษทราย ที โอ เอ ดี เอส ซี เบอร์ สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ทาทับหน้าด้วยสีย้อมไม้ ที โอ เอ วู้ดสเตน ผสมสีย้อมไม้ ที โอ เอ วู้ดสเตน กับทินเนอร์เบอร์ ยี่สิบเอ็ด แนะนำผสมทินเนอร์ในอัตราส่วน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ใช้วิธีการทาด้วยแปรง และผสมทินเนอร์ในอัตราส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ใช้วิธีการพ่นสี โดยการทาทับหน้าจะทำทั้งหมด สาม เที่ยวครับ เที่ยวแรกใช้สีย้อมไม้ ที โอ เอ วู้ดสเตน ชนิดเงา เพื่อสร้างชั้นฟิล์มทิ้งไว้ประมาณ หก ชั่วโมง หลังจากที่สีทับหน้ารอบแรกแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำการขัดด้วยกระดาษทรายแต่งพื้นผิว เพื่อการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้น และเพื่อได้พื้นผิวที่เรียบเนียน แนะนำขัดด้วยกระดาษทราย ที โอ เอ ดี เอส ซี เบอร์ สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย หลังจากขัดกระดาษทรายแต่งพื้นผิวเสร็จ ก็ทาทับหน้ารอบที่สอง รอบนี้ใช้สีย้อมไม้ ที โอ เอ วู้ดสเตน ชนิดเงา เพื่อสร้างชั้นฟิล์ม ทิ้งเอาไว้ประมาณ หก ชั่วโมงครับ หลังจากที่สีทับหน้ารอบที่สองแห้งแล้ว ทำการขัดด้วยกระดาษทรายแต่งพื้นผิวอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้น และทำให้เราได้พื้นผิวที่เรียบเนียนที่สุด แนะนำขัดด้วยกระดาษทราย ที โอ เอ ดี เอส ซี เบอร์ สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย และทาสีทับหน้ารอบที่สาม โดยใช้สีย้อมไม้ ที โอ เอ วู้ดสเตน ชนิดเงา เป็นอันจบเที่ยวสุดท้ายครับ เทคนิคเพิ่มเติม คือแนะนำให้ลองทาสีไม้กับไม้ตัวอย่างเพื่อดูเฉดสีซะก่อนนะครับ ในกรณีที่ชอบเฉดสีที่ทาเที่ยวที่ หนึ่ง หรือเที่ยวที่ สอง แล้ว แนะนำให้ใช้สีย้อมไม้ ทีโอเอ วู้ดสเตน ชนิดใส มาทาทับจนครบ สาม เที่ยว เพื่อเพิ่มความคงทนให้กับชิ้นงานครับ และนี่ก็คือ สาม ขั้นตอนย้อมผนังไม้ด้วยสีย้อมไม้ ทีโอเอ วู้ดสเตน โดยช่างเทคนิคจาก ทีโอเอ